การอบรมจิตนี้เรียกว่าภาวนา ถ้าอบรมให้ใจสงบเรียกว่าสมถะภาวนาหรือเรียกว่าสมาธิ ถ้าอบรมจิตให้เกิดความรู้แจ้ง เห็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ให้ปรากฏขึ้นอยู่กับใจ เรียกว่า วิปัสสนาภาวนา สมถะ และวิปัสสนาหรือสมาธิและวิปัสสนาสองประการนี้ เป็นเครื่องอบรมจิตใจบุคคล ได้กล่าวมาบ่อยๆแล้วว่าใจของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเป็นประดุจนายของกายและวาจา จะทำอะไรก็ใจคิดสั่งก่อน จะพูดอะไรใจก็คิดสั่งก่อนจึงพูดได้ทำได้ ใจจึงเป็นเหมือนนาย การอบรมใจให้สงบให้เกิดความรู้จริงรู้ถูก เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกับบิดามารดาเลี้ยงลูก ทำอย่างไรให้ลูกของเราเจริญเติบโต มีสติปัญญาต่อไปในวันหน้า ก็ต้องให้ลูกของเราได้รับการศึกษา เพราะการศึกษานั้นให้รู้สึกไปถึงใจ ให้มีความรู้ความเฉลียวฉลาดไปถึงใจ และเมื่อมีความรู้ความเฉลียวฉลาดไปถึงใจแล้ว วาจาจะพูดอะไรใจก็สั่งมาก่อน การทำอะไรทางกายใจก็สั่งเอามาก่อน เมื่อใจฉลาดทำก็ฉลาด เมื่อใจฉลาดพูดก็ฉลาด เมื่อใจดีทำก็ดี เมื่อใจดีพูดก็ดี เมื่อใจเป็นกุศลเป็นบุญทำก็เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อใจเป็นบุญเป็นกุศลพูดก็เป็นบุญเป็นกุศลตามกันไปอย่างนี้ เพราะใจเป็นใหญ่เป็นประธานของกายและวาจา